สวัสดีจ้า ป้าเอมาแล้ว พัสดุจากเยอรมันเนาะจ้า มาจากดอยช์แลนด์มาหาป้าเอเนาะ มาเบิ่งเนาะว่าเอได้อิหยังเนาะจ้าเนาะส่งมาตั้งแต่วันที่ห้า ว่าก็มาฮอดมื้อนี้จักไปอยู่ไสมาดอกพัสดุเพิ่นนั่น มาเบิ่งเนาะจ้าว่าได้อิหยัง เอา <laughs> ตื่นเต้นนำแน่ตื่นเต้นนำเอแน่ ตื่นเต้นนำป้าเอแน่จ้า ว้าวว้าว โอ้ย บ่อยากพาก <laughs> วิตามิน เม็ดฟูจ้าเม็ดฟู สี่หลอด เดี๋ยวเด้อยังมีอีกยังมีอีก นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่นอิหยัง แล้วก็มีอีกมีอีกมีอีก กล่องใหญ่อยู่นี่กล่องใหญ่ โบย หมดแล้ว มาเบิ่งกันจ้าว่าได้อิหยัง ได้ขนมจ้าเพีย น้าเลาเฮ็ดเอง ผูกปิ่นโตจ้าผูกปิ่นโตกัน เพิ่นส่งมาให้ซุปีนั่นล่ะรู้เลยว่าของน้าเนาะจ้าเนาะ เพิ่นส่งมาก่อนก่อนเอส่งอั่น อั่นปลาหมึกให้เพิ่นเนาะจ้าเพิ่นส่งมาให้เอก่อนแต่ว่าของเพิ่งมาเนาะจ้าเนาะแต่ของของเอไปฮอดเพิ่นแล้วฮอด สามสี่มื้อก็ฮอดส่งจากเดนมาร์กไปโอ้ยมันแต่แซ่บเสร็จพ่อใหญ่ล่ะจ้านี่พ่อใหญ่กินกับกาแฟ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามเนาะจ้าเนาะ